มันสามตัวจะมีมีเกียร์นำบ่พี่
ตอนนี้กำลังติดไฟแสงสีครับ
บ่มีครับ มีมีซ้ำนี่นี่ละมีแบบมีแค่นี้แม่น
ไฟ มีแต่สีเห็นบ่มีไฟสี เออกาวโลดครับกายมันได้เห็นได้ระดับเสมอกันเด้อครับอาจารย์
นะครับไฟ ไฟแสงสี
ไฟสองร้อยสี่สิบ
ไฟแสงสีเป็นรุ่นกันน้ำครับ
ส่วน แบบนี้ล่ะ
การเซต ในการติดไฟแสงสีครับ
ครับเร่งใจหมอลำ
คือเป็นยังก็เอา <coughs> ไฟกันน้ำมาเพราะว่ามันจังสบายทีมงานคนวอยน้ำแน่ ฝนตกก็เออ
ผมคือบ่มีครับ
อาจารย์มันหมายว่าโกดังมันอยู่ไกลดิ อาจารย์บางปอน
ครับผม
โกดังมันอยู่ไกลดิ
ครับผมผมได้เบิดกับหน่วยผมเขาเป็นเป็นของเฮียยันเนี่ยครับเป็นของอาจารย์เนี่ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสิปักหมุดให้เด้อ ไปโกดังครับ
แม่นครับ
จำทางไหนบ่ล่ะ
จำได้ครับ
หมอแล้วก็ เออจะบ่ได้ปักหมุดให้แล้วก็ได้ <laughs> ยังว่าอยู่
โอ้ บัดดีว่าเนาะ
นี่กำลังติดไฟ
สวัสดีครับให้พ่อจ้างนั่นโอ้ยผิดหวังอย่างแห้งครับ
ครับ
จานประแจเบอร์เจ็ดตอนนี้
เบื้องขนาดขนาดไฟไฟผ้า แอล อี ดี ก็ยัง ก็ยังแบบกันน้ำเนี่ยครับ
ครับกันน้ำ
ของผมกันเนื้อกันครับ
กันน้ำออกบ่ครับ กันน้ำ เข้าบ่ครับบ่แม่นบ่
อาจารย์ไอ้มาเอาเอาขึ้นตรงที่เหลี่ยมครับ
ยามแล้วเฮาใส่ลังนี่ไว้เด้อ
เออโอเคครับพ่อพ่อให้ให้มันตามระดับมันอาจารย์ต้องเบียงเอานะ ขันให้มัน เบียง
โอ้ยบ่หาแต่อันนี้ประแจก็ได้มือขันเข้าก็ได้
ตาตะเกา
บ่ได้มือก็พอบ่บ่ต้องประแจขันก็ได้มันมัน
ต้นหนาบ่ต้องใส่มือ
นี่
ต้องใส่ประแจครับ
เออบ่ต้องใช้ประแจเห็นบ่ไปประแจหนึ่งมันสิ จะถาประแจสอง ซ่า อันนี้มือเห็นบ่เนี่ยใส่มือปั๊บจบแล้วนี่
สิใส่เฉพาะตัวนี้
ครับ
เขาสิใส่
พอมาในคันเนี่ยนี่มันอยู่เลยนี่มันรุดกับบุรุษเลย ประแจบ่ต้องขันก็ได้ เพื่อความเร็วและ ให้มันรุดจะได้กับบุรุษครับมันมีความบุรุษครับ
อาจารย์เอามาเชื่อม ไปแล้ว แม่นบัดนี้ย่ามอาจารย์เก็บของอาจารย์จะเห็นง่ายว่าตัวนี้คือคือของไฟมันบ่ ครับมันจะได้ง่าย เนี่ยแทนที่จะ
มันสิเป็นหยัง
หนึ่งสะดวกเจ้าของสองเจ้าของทำงานง่าย
จะเธอเบิ่งเด้อ
ว่าได้บอกเครื่องปั่นก็ต้องตึงอีกที่เราบอกเครื่องปั่นลงอีกไปบอกเครื่องปั่นไปเฮียหมู
แต่ถ้าว่ามัน
เฮียหมูบอกเครื่องปั่นไว้
ต้องหาเสือมาผูกเอาได้
อาจารย์อ้อยแอะรถไฟอีกนะ
เด้อเป็นคือผมว่าล่ะ
นี่ครับจิบจิบสามครับฝากด้วยนะครับ อาจารย์ไอดินครับนี่ครับเบื้องเครื่องเสียง โอ้ยแสบงามดัก
กรณีหนึ่ง
เหนื่อยแต่ลิ้นไม่เหนื่อย
อาจารย์เอาขอบ
ลิ้นยังมีคุณภาพ
เอาเอาโอ้ย
เอาเอาเอาขอบ
หยัง
หมายถึงว่าถ้าถ้ามันมองงามนะครับ ตัวนี้ คันคันเขาบอกอยากเอาขอบไปใส่ตัวนี้ขอบขอบแบบตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาข่างข้านเนาะ อาจารย์ก็ออกเล็กเนี่ยมันตายไปนี่
เล็กตรงเลย
เออ
บ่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 หมายความว่าตัวนี้มันเคลื่อนเลยนะครับ
ที่จริงเอาขอบเอาขอบแล้วงาม
บอตัวนี้มันเกินได้ถ้าถ้าเราอยากใส่ทั้งลุมต่ำๆมันติดสายไฟเขาขึ้นไปเขาก็
เอาไว้ลุ่มมือก็ได้ไว้ไว้ไว้ล็อกเทิงก็ได้
สามารถ เลื่อนตามสถานการณ์
ขอบมันบ่บ่ดีขึ้นตัวนี้ครับขอบตัวนี้ตัวนี้เกี้ยวก็ขอบ
ไปไปผ้า
เอาอยู่ตัวละตัวนี้แก้วกว่าได้
แม่นเมื่อเมื่อเวทีมันบ่เสมอเนาะครับทั้งห
รับได้ก็ได้
เอา
นึงใส่ใส่ใส่ลุมทั้งหนึงใส่เทิง
ใส่ขอบพวกเราเอาขอบลงมาหนึ่งก็ได้ดิ
เอาตัวนี้ก็ลงมาคือกัน เอาก็ลงมาได้คือกันเอาลงมาได้
ต้องเบิ่งว่าอาจารย์นินเขาบอดเขาบอดบอดมาจากทางไหนท่านอาจารย์เรียนบอดไฟทางไหน
สีเสียเรียนบอร์ดทั้งพุ่นเขาก็เอาลิงมาพี่เห็นบ่
อาจารย์ต้องเอาเริ่มจากหัน
อืม
เริ่มจากหัน
เริ่มเริ่มไฟไล่มาพี่
ครับอย่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าลิงมาใส่ทางนี้
อืม
เอาฟังนั่นสามบอดหน่อยมาติด
อืม
ซะก่อนแล้วก็ยังดึงเข้ามาเนอกอาจารย์ข้างนอก
ครับเสียงกลางก็ไม่เจอครับ ซูโร่ว่าเทครับ
เออนั่นแหละโอ้เจ้าเฮ็ดดี
ตูไม่เตอร์ครับ
เพราะมันไม่สวยนะแบบนี้นะ
จากกระแสนี้
บอกนี่อาจารย์
เขาบอกเลยจิ
โอ้ไฟยังสีวะแม่นอยู่มันจุ่มกันพวด
ไม่
เอาขึ้นไปอีกเดี๋ยว
ไม่อาจารย์
จะเห็นเอามาขึ้นไปอีก
ขอให้อาจารย์เสือนั่นเฮ็ดซะ
มันมีจักไม่มีจักบอดกาลสามบ่กาลสามเอาตัวหลอดไฟตัวนั้นขึ้นไปอีก ตัวนี้ขึ้นมาอีกรอบคัน
ให้ให้อาจารย์เพิ่นเฮ็ดซะ เพราะเป็นทีมงานคอบอลเฮ็ดซะ
งานครับเห็นที่การประเทศมันยังจะเฮียเฮ็ดไปเฮ็ดบนนั้นโอ้ยข่อยก็บ่เฮ็ดหยังมีแต่พวกเฮ็ดมาซั่น
ทนเมื่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาเก่งเขาก็พับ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 เป่าไป เขาดึงผู้สาวเขาปลาแล้วกันเลย เป่าไป
ครับคุณแม่พาไปแดนไม้นี่นะครับแม่แม่ดินค่ะพาไปแดนไม้
เดี๋ยวเขาสิพาแลนใหม่ สิพาแลนใหม่เป่าเฮ็ดเป่าเฮ็ด
เลียดเนี่ยมันเลียดหำเลียดหำเนี่ยเลียดเลียดดาก
เจ๊บ่ครับ
ป้าเจเบอร์สิบสี่บ่ เบอร์สิบเจ็ดบ่ครับ
ไอ้ดิน
คันไหน
มันลงกาวน่ะ
ไม่ไปกินน้ำให้อาจารย์จะลิ้น
ยังโลกเก่า
พันไว้ผมคุกคอร์ดไว้แล้วลงกาว
ใส่
แม่นบ่ พุ่นตัวพุ่นเขาเจ้าซ้อมอยู่พุ่น มันบ่ต่อมาซื้อ ตัวไหนอาจารย์
ตัวนี้แหละ
มันเป็นยังครับ
เอาลงมา
เอาลงมาอย่าง
โลกเก่าหมองไหน
ใส่ลงหมองเลย
เออครับ เอาลงมาสมไหม
บ่สายสัญญาณขาออกมันบ่ส่งมาซื่อๆเลยขอดไว้
เอาละลูกพี่ ตัวแท่งมันสอดขึ้นนี้กูว่า
เอาให้ลองคิดเบิ่งกันมันผิดพลาดจะค่อยเอามาเฮ็ดแก้ไหมเอาต่อระบบต่อระบบมันเรียบร้อย
ใส่ก็มาลำปั๊บก็
นี่คือไฟยังสีจิบจิบสามครับนี่ทีมงานจิบจิบสามกำลังศึกษา
คือคือตัวนี้มันต้องให้เต็มมาลำนะ
อืม
บางบางคนที่นั่นนี่บางบางคนที่เนี่ยบางคนที่เนี่ยนี่เป็นถือค้ามาลำหมดนี่
อืม
แต่ว่า
โอ้จำปวดสอนดีเว้ย
คือ คือ คือลังบางหันนี่อาจารย์คิดแนวนี้ งั้นว่า อาจารย์สิปั๊บไปปั๊บถามว่าปั๊บไปได้บ่ได้แต่แต่มันมองงามอาจารย์อวยไปทางน้อยเพื่อให้มันตรงกับ
เออ เราบอกมีหลักการนี่นี่อะไรผมเห็นว่าเห็นแนวนี่ล่ะ เอาอีตัวหมายความว่ากันนี่นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งยังไงเบิ่งยังไงครับยืนอาจารย์ยืนตรง ยืนตรงหันหน้าคนเขายิงไฟไปทางนี้กับยิงไฟทางนี้อันไหนสิแจ้งกันแม่ว่า หลอดไฟเขาบ่หลายหลอดเขาต้อง ใส่สามหลอดเห็นเป็นประโยชน์
ตัวนี้เขาเขาเล่งใจ
มันสิกว้างออกกว้างมาก
เล่งใจหมอลำ
ในหมอแจกกันนะ
หมอลำหมอลำสิยืนหมอลำสิยืนอยู่นี่
แม่นอาจารย์ก็ต้องเล่งใจ
เร่งใจทุกสามเลยบ่
แม่นแล้วคนว่าเหลี่ยมตาเหลี่ยมตาก็
เอาเอาเร่งมาตัวตัวไหนตัว
เจ้าสิมาเบิ่งแต่ไฟบ่เจ้าบ่เบิ่ง
อันนี้สองเร่งเร่งแล้วบ่
ฮะ
อันอันนั้นเนี่ย
ก็คือกันครับคือกันมันมัน
บนน้ำบน บนหันมาป่ะนี่
มันพ่อเป็น ยับลงเหรอยับยับพอไฟเขาหน่อยไฟเขาหน่อยเขาจับหนึ่งสองสามนี่พอดีแล้วตัวนี้มันสูงโพดถ้าถ้าถ้าทำผมเนี่ย
อ๋อ
คือนี่หนึ่งสองสามนี่
อืม
ให้มันอยู่ให้มันอยู่ใน
เอา
สามหลอกนี่
เอายับลงสั่นอาจารย์เฮา
ครับฟังหนังคือกันครับ
เนี่ย
เบอร์สิบเจ็ดซื้อเอาไว้รถสองตัว เสียดูลงเถื่อย่นย่นในกันแล้วเถื่อตกน้ำตุ่มเลย เฮ้ยทั้งนี้มันซื้อไว้หนหาปูนตัว มันซื้ออยู่ว่าซื้อ
โอ้ยจะดู
ซื้อ บ่
จะดูตัวเดียวกันน้องบ่รับแพงนี่มันซื้อมาหลายตัวแท้
เฮ้ยมีมือนึงเว้ยเพิ่นเพิ่นบ่พา
เบอร์เบอร์สิบเจ็ดไอ้คือต้องไปลายนะ
นั่น
เอาเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยจ้ะ
เออเก็บเสียงคนนี้ เก็บของพากันยางออกไปที่เอา อ่ะอ่ะกุญแจ
อันเดียวกัน เอาทางผิว
เดินสายเดินสายนี่คือการดินมันก็รับผิดชอบรถ
เจ้าบ่สังเกตเนาะ
แม่นบ่ละอ้าย
แล้วแต่ของเราใช้ใช้เดียวกันนี่
นี่
อ่าก็ ต้องเอาสองอันมาใส่กัน
อ่าก็
บอลมีอีกคนนึงในงานเราป่วย
สี่สี่ แต่เรามาแล้วเก็บของ
มาบอกหมอ หมอนั่นเว้ย
หัวตักเหรอ
หมอตัก หมอตักยังบ่แม่น
ได้จานเฮ็ดได้อยู่ดอก
ได้เยอะ
ผม
มันก็
ด้วยจากการจับมือกันเนี่ย มาอยู่ผมจริงบ่มาครับ จับมือกันเนี่ย มานี่แหละ
ของผมบ่จับธรรมดาเด้ของผมจับรางนำ
อูเขาอูน้ำ บ่อูเขาอูน้ำครับสุดยอดเลยละ
อ๋อแม่นแม่นแม่นครับอันนี้คือบอส
อืม
อันนี้ต้อง
คันคัน คันบ่ยอมให้เราด่า เฮากะ เฮากะโง่คือเก่าเด้แต่ว่าคันเราด่านั่นด่านี่แน่เฮากะ
อืม
ว่าแล้วก็ไป
ว่า
<laughs>
ว่าแล้วก็ไป
บ่บ่บ่ให้ผมบอกเลยหน่อยหนึ่งเสียงงามงามอย่างไร
อืม
ต้องตัว
โอ้ยบ่ทันแล้วบ่
อาจารย์อาจารย์ได้ยินจากไสบ่เอา
ยากยากครับยากไปเฮ็ดเอาบ่
งามเลยงามเลย
บ่แล้วหมายความว่าเราให้อยู่แต่ว่าเราเราคือบ่มาหาบ่นี่
เอองาม
ไปหาผมตีเลยอยู่เงื่อนนี่สิบแปดโลฮะ
ปักหมุดให้ดีจำทางบ่ได้
เอาสิส่งส่งส่งตำแหน่งโกดังให้ผมก่อนเนี้ย แค่ก็นอนดึกใจหลาย
แน่นอนถึงใจไหน
เพิ่นบอกเองนี่แหละวันนี้
เออ บัวเวทีหน่อยๆนี่นะครับเวเวทีหาขาหน้าเวทีประมาณไม่เกินแปดเมตร รวมโครงตู้ลำโพงก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเมตรนิดๆเกือบสิบสองเมตรครับ ก็เหมาะกับงาน กับงานเลี้ยงส่วนตัวแล้วก็โต๊ะจีนประมาณ ยี่สิบสามสิบโต๊ะแต่ว่า
พันพันตัวก็ได้
พันโต๊ะก็ได้เพราะว่าได้ยินคือกัน
ยินเบิดครับ
<laughs> ครับ
ผู้บนที
นั่นนะครับราคาเท่ากับหาหกพันเท่ากับแล้วแต่พี่น้องเบิ่งครับ เป็นของเฮียยันก็จะมีหน่วยของผม มินิจิ๊บจิ๊บหนึ่ง แล้วก็มินิออนทัวร์สองมินิออนทัวร์สิบเอ็ด แล้วก็มินิหนึ่งแล้วก็ของอาจารย์ดินโตเขามาใหม่นี่ก็จะเป็นมินิจิ๊บจิ๊บสามครับ ตอนนี้ก็กำลังเซตระบบอยู่นะครับ
ครับ
ก็ พี่น้องเบิ่งซอยกันแล้วแนวไหนมันจะดีสีม่วนครับ ก็ติชมได้ทั้งเพจทั้งเพจก็ได้นะครับเด้ออุบลสายัณห์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรือว่าจะโทรมาหาอาจารย์เพิ่นก็ได้ โทรมาหาเฮียเลยครับ ศูนย์แปดเจ็ดสองห้าหนึ่งสามหกสามเก้านะครับผม โทรมาหาเพิ่นโหลด
เอาละเอาส่งคลิปให้นะคลิปนี้
คลิปคลิปยังครับ
คลิปนี้นะเอาส่งคลิปให้นะ
ครับก็เอาเป็นว่า มื้อนี้ก็มาผมก็มาหาความรู้นะครับ แล้วก็มาหาเฮียเพิ่นนำแล้วก็มา เบิ่งระบบของหน่วยมินิ จิ๊บจิ๊บสามแต่ก่อนเป็นของอาจารย์ปอนะครับผมตอนนี้ก็คือเป็นอาจารย์ไอดินเป็นได้มาเขาบริหารก็เป็นในนามของเฮียสายัณห์คือเก่าจังไดก็ฝากพี่น้อง ดูแลแล้วก็ซอยเสียซอยกันนะครับ อุบลสายัณห์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมินิจิ๊บจิ๊บสามโดยอาจารย์ไอดินครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ครับเจอกันคลิปไหมครับผมสวัสดีครับ